สำหรับระบบต่อไปจะเป็นระบบที่ใช้ในการตรวจสอบสินค้าคลังใหญ่ค่ะ โดยเข้ามาที่เมนูระบบงานสินค้าคงคลังแล้วเลือกรายการสินค้าในคลังหรือกด เอฟ สาม ระบบจะทำการแสดงรายการสินค้าในคลังขึ้นมาให้ค่ะ โดยด้านบนจะแสดงว่าเป็นรายการสินค้าของคลังไหน หากต้องการเลือกดูตามกลุ่มรายการเราก็สามารถเลือกได้ค่ะ หากรายการมีเยอะเราสามารถที่จะค้นหาด้วยชื่อของรายการได้ค่ะ จากนั้นด้านล่างลงมาในช่องที่สองนะคะ จะแสดงรายการทั้งหมดที่อยู่ในคลังที่เราเลือกในที่นี้ก็คือคลังยาใหญ่นั่นเอง จะแสดงสีที่ต่างกัน โดยสีเขียวหมายถึงรายการนี้พอดีเพียงพอกับจุด Reorder Point ที่ตั้งเอาไว้ สามารถที่จะใช้งานได้สำหรับสีแดงจะหมายถึงสินค้าขาดแล้ว เราจะต้องไปทำการสั่งซื้อเพื่อให้ใช้งานได้ค่ะสำหรับสีขาวก็จะเป็นรายการที่ใช้งานได้พอดีโดยที่ไม่เกินเหมือนสีเขียวที่จะเป็นรายการที่มีการเกินสต็อกมาค่ะสำหรับการดูรายการในคลัง เราสามารถเลือกดูทีละรายการตาม stock card ได้ด้วยการกดเลือกรายการนั้น จากนั้นกดปุ่ม stock card ระบบจะแสดง stock card ให้เห็นเลยค่ะว่า เรามีการรับสินค้าชนิดนี้ ซึ่งจะแสดงชนิดเดียวเท่านั้น ว่ามีการรับและมีการเบิกจ่ายไปที่ใดบ้าง ซึ่ง stock card เราสามารถสั่งพิมพ์และกด Excel ได้ค่ะ เมื่อเราดู stock card เสร็จแล้วกลับมารายการในคลังใหญ่ รายการด้านล่างจะแสดงรายละเอียดค่ะว่าสินค้าตัวนี้มีการรับเข้าจากบริษัทผู้ผลิตใดบ้าง ซึ่งเราก็สามารถเลือกดูได้ทีละรายการ หากเราดูแล้วข้อมูลรายการสินค้า อาจจะมีตัวใดที่เราอาจจะต้องมีการแก้ไขหรือปรับปรุงข้อมูลพื้นฐาน เราสามารถเลือกรายการนั้นแล้วกดข้อมูลสินค้าจะปรากฏหน้าจอของรายการสินค้าขึ้นมา ซึ่งเราก็สามารถที่จะเพิ่มรูปหรือแก้ไขชื่อรายการลงไปในหน้าจอนี้ได้เลยค่ะสำหรับหน้าจอนี้เราสามารถกดปุ่ม Excel เพื่อที่จะให้ดึงยอดต่างๆออกมา แสดงได้ค่ะข้อมูลจะแสดงเรียงตามหน่วยบรรจุ หากเราต้องการให้แสดงรวมหน่วยเพื่อแสดงให้เห็นจำนวนรวมทั้งหมด เราสามารถคลิกเลือกรวมหน่วย ระบบก็จะไม่มองที่หน่วยบรรจุ แต่จะมองที่รายการสินค้าและแสดงออกมาเป็นจำนวนรวมให้ผู้ใช้งานได้เห็นค่ะ